กลางท่านครับผม เป็นการปลายังครับผม โอ้ ใสครับมีไซครับ มีไซครับ ปลาดุกครับผม ปลาดุกครับ โอ้โห น่าจะมีไซครับ โอ้ปลากดครับพี่น้องเฮา ปลากดครับ ปลาช่อนนะครับ ไซส์ใหญ่เลยครับนี่ เบิ่งครับผม ไซส์ใหญ่เลยครับ โอ้โห มันมีแนวตักกันแน่ ตรงนี้ขึ้นเลยนะ
ครับผม สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกผู้ทุกคนนะครับผม ตลอดจนผู้ที่แวะเข้ามาชมทั้งช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับผม มื้อนี้ออกมา ใส่เบ็ดคันไม้ไผ่นะครับ เนี่ยนะครับผม วันนี้มาอยู่หาสิบ หาสิบหลังนะครับ หาสิบอัน นะครับ เนี่ยที่ใส่มื้อนี้นะครับ เหยื่อฮวกพี่น้องเฮา ครับเหยื่อฮวก มาลองเบิ่ง นะครับว่าสิสิคือบอ นะครับเนาะ มาลองเบิ่ง ไม้ก็เป็น เป็นคลองธรรมชาตินะครับ มีปลาหยา มีบัวนะครับ มาลองเบิ่งว่าสิผ่านบอ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาติดตาม ลุ้นนำกันว่า มื้อนี้สิมี <coughs> ผลงานบอนะครับ โอเคครับ มาลุยกันครับผม ครับผม เราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ แต่ว่า ถึงปลาบัวนี่ใส่บ่ บ่ได้หลายปานใดครับมัน มันหกแห้งครับพี่น้อง ผมก็เลย มาใส่ทั้ง คลอง คลองหน่อยนะครับเป็นคลองปลายหน้านะครับ คลองตัวนี้มันมันจะมันจะ มันจะบ่หกคือปลาบัวนะครับบัวนี่ จะหกแห้งเขาเขาใกล้น้ำไม่ได้ครับหญ้ามันหลาย โอเคครับเดี๋ยว ติดตามตอนเฮามายามนะครับเนาะ ว่าสิมีผลงานบ่นะครับครับผม นี่ก็ เวลา จะกลุ่มเลย นะครับ กลุ่มหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเฮามายามรอบแรกนะครับ เมียผมกันเหลือบ่หลาย นะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งรอบแรกว่าสิคือบ่ โอ้ หลังแรกกระหมานเลยครับนี่ น้องเฮาหมานแล้วหมานแล้ว นี่ครับผม เดี๋ยวซูมมาเบิ่งครับนี่ โอ้นี่ปลาช่อนครับผม เห็นหมดแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกครับ ช่อนครับผม หลังนี้ร้อนครับพี่น้อง มันหกหลาย ร้อนนะครับผม ไปอะไรอยู่นี่ โอ้ มานี่แล้วครับพี่น้อง เห็นมั้ยนะครับนี่ ปลายังนี่ เอา ปลากระสงครับ กระสงครับกระสงมาได้ไง โอ้ กระสงครับ บ้านผมเอื่นปลาเจลุย อืม แต้มสองครับแต้มสองวิ่งเข้าปลา เอา เป็ด มานี่แล้วครับพี่น้อง อืม ไอช่อนครับไอช่อน โอ้ ขอบคุณครับ โอ้ยควมควมควม นี่ แต้มสามพี่น้องเฮาโอ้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  ใส่ปนครับใส่ปน โอ้หลัง หลังมันมานี่แล้วครับผม โอ้ตัวนี้ใส่สวยครับ ใส่สวยครับ ใส่สวยครับพี่น้องเฮา ครับผม ใส่สวยครับ โอ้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  โอ้ เอาเอา อ่า ใส่สวยๆครับตัวนี้ใส่ใหญ่กว่าเก่า โอ้ มีการครับโอ้ย ครับ โอ้ครับน่าจะมีไซส์ครับผม โอ้ ดุกครับ เป็นกระดุกปรากฏครับพี่น้องโอ้มาเลยไง กดครับโอ้ที่ของนอก ที่ของนอกป่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ กดใส่สวยครับผม โอ้ยหาบดเลย ใส่สวยครับผม โอ้ย ไปแล้วครับนี่คือดึงกับฟังเนาะ น้องเฮา เอ้ยนะ อยู่บ่เนาะ คือดึงกับฟังเนาะ ตอนดูดูนี่ เอาอยู่ครับอยู่ อยู่ครับ ติดท่อนครับ โอ้ หันครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับพี่ นี่โดนครับ โอ้ ไปยังนอน พี่มิดอ้าวพี่มิด โอ้ยช่อนครับไอ้ช่อน โอ้สิเกาะหยาเนาะ จะได้ลงน้ำบ่เนี่ย โอ้โห ครับผม ตัวนี้ฟังมันเลิกครับ มันสวยๆครับผม โอ้ครับ โดนครับเนาะ โอ้ยช่อนสวยๆเลยครับ โอ้โห ปลาพิรานมันบอก ครับช่อนครับ โอ้ สวยๆครับ โอ้ตัวนี้ขาดสารอาหารพี่น้องเฮา อือ โอ้ ครับผม ใส่งามๆหัวโต ใส่หัวโตครับปลาขาดสารอาหาร ครับผม นี่ครับ นี่ครับ การครับผม การจมน้ำไหมครับ ที่บุกขึ้นมาเนาะ ยัง โอ้ยดุกครับน่าจะเป็นดุกครับ น่าจะเป็นปลาดุกครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ โอ้ลงน้ำแล้ว สวยๆเลยครับ เห็นไหมครับพี่น้อง สวยๆเลยครับ สวยๆครับผม ดูครับ หักยังไม่ได้เลยรุ่น จมน้ำครับผม จมน้ำครับ จมน้ำเลย แล้วก็จะอยู่บ่อยู่ครับ กำลังกล่องตกน้ำเลยมันรวมให้เลย เอาดึงของฟัง โอ้ยช่อนครับไอ้ช่อน สวยสวยครับ สวยสวยครับ โอ้โห สวยครับสวยสวยครับ สวยสวยครับ โอ้โหสวยสวยครับ สวยสวยเลยครับ โอ้โห ตัวนี้สวยสวยครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่งามเลย บอกเลย ใส่งามครับผม โดนครับ เสื่อมครับพี่น้อง สองครับ แต่ว่าขนาดจะติดตัวเดียวตัวนี้มาจากไหนบ้าง อืม ว่าติดสอง เนื้ออ่อนครับ โอ้โอ้โอ้โหเกือบกว่าท่าน อืมเกือบกว่าท่านพี่น้อง เสื่อมครับเนื้ออ่อน สวยๆ สวยงามครับ เปลี่ยนไปงามครับผม อืม ผม เสื่อมครับ ปลาเสื่อมปลาเสื่อม ใส่งาม ไปเลยครับผม ครับผม โอ้โห โอ้โหโอ้โห ไปนอน โอ้อย่างน้อ โอ้โห โอ้โหปลาแล้วเนี่ย โอ้สีอะไรมานอน สีอะไรมานอน โอ้โห มันมีแนวตักกันเนาะ ตรงนี้สีอะไรมานอน โอ้โห โอ้ เดี๋ยวว่าเนาะ ปลาสูตรครับต้องเล่นปลาสูตรแล้วครับพี่น้อง เอาขึ้นได้ครับผม อืม สูบจุดครับ โอ้รถดิ เย็บ โอ้ สวยครับผม ของคดีดีครับ เก็บบ่ได้พี่น้องครับผม หลังจากที่เขายามแล้วนะครับรอบหนึ่ง ก็ถือว่า หมันเลยครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกัน นะครับผม โอ้ นี่ครับผม ถือว่าผ่านนะครับไป ลูกไง กระสูบไงครับกระสูบจุด นี่ครับผม เบ็ดว่าที่ใส่เบ็ดหาสิบหลังบ่เบ็ดนะครับ โอเคครับสำหรับ ยามเที่ยวแรกเนี่ย ก็ถือว่าหมานนะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกรอบอื่นเสานะครับ ถ้าบ่ได้ทายก็คือจบซ้ำนี่นะครับย่านบ่ได้ทาย นะครับโอเคครับ เดี๋ยวพอกันครับผม สวัสดีครับ ครับ ครับผม สวัสดีตอน เช้าๆนะครับ มาพอกับผมคือเก่า รอบนี้ยามเบ็ดครับพี่น้องรอบเช้ายามเบิง เมื่อคืนก็ สั่งสั่งเบิงก็ได้อยู่วางสองโลกว่าๆนะครับสองโลสี่นะครับ มื้อนี้รอบเช้าเข้ามาเบิงว่าสิหมานบ่นะครับโอเคครับ บ่โดนนะครับ หลังสองครับผม เอา หลังสองหายครับผม เอา ใช่ไปนี่ครับขั้นหายเลย โอ้ พี่ครับผม โอ้โห ดึงมาผีเลยครับ หลังสอง ยังนอกออกมา ครับผมนี่ครับถอนมาผีเลย อุ้ย โอ้โห ยังนอกนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ โดดแล้วนี่ อุ้ย โอ้ยหลุดครับพี่น้อง นี่ครับผม ถอนเลย หลังแรกหลุดโอ้ย ถอนขันเบ็ดเลย พออยู่ น้องเฮา
ทางนี้ถูกครับผม ช่อนครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ สวยเลยครับ ครับผม ใส่สวยอยู่ครับผม โอ้ หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง เดินครับผม โอ้ หลังนี้มีอาการครับ พี่น้อง ไปข้างนอกนี่ ปลาดุกครับ โอ้ใส่สวยครับผม ปลาดุกใสงามๆครับผม ยังหุยเลยครับผม หลังนี้เบ็ดถอนครับพี่น้อง โอ้ครับนี่เบ็ดโกงเลยครับพี่น้อง เบ็ดโกงคุงนงเลย นี่ครับผม โอ้อยู่วะเนาะ เดี๋ยวเขาอยากตั้งกล้องครับผม อย่าหลุด หลุดอีกแล้วพี่น้อง นี่ย่ำรอบสองครับเพื่อนดูเลย มีอาการครับพี่น้อง ปลาหยัง อ๋อปลาเสื่อมพี่น้อง ปลาเสื่อมครับปลาเสื่อม นี่ครับผม เสื่อมน้อยครับเสื่อมน้อย โอ้พี่น้องครับหลังนี้มีอาการครับผม อะไรอย่างน้อยนี่ โอ้โห เพี้ยนครับผม โอ้ เพี้ยนใส่งามๆครับมาได้ไงครับแต่เพี้ยนกินหวกครับผม เพี้ยนกินหวกครับผม โอ้โห คันเบ็ดโกงคุงหนุ่งครับพี่น้อง แต่เพี้ยนใส่สวยครับผม ครับ หลังนี้จมน้ำครับผม มีถูกปลาครับ โอ้ยการจมน้ำเลยครับพี่น้อง การจมน้ำเลย ปลาเสื่อมครับผม ปลาเสื่อมปลาเสื่อม ใส่งามครับผม ผม อยากเก็บปลาครับผม พี่น้องข้างหลังนี้มีอาการครับผม มีอาการครับผม เบิ่งครับ โอ้ย ดูครับ กลางท่านครับผม เบิ่งกันว่าปลายังครับผม โอ้ ใสครับมีไซครับ มีไซครับ ปลาดุกครับผม ปลาดุกครับ ปลาดุกใสสวยๆเลยครับผม นี่ครับ ดุกใสงามๆเลยครับผมอันนี้มีอาการครับพี่น้องเฮา ผม นี่ครับผม ปลาอย่างนอน โอ้โห น่าจะมีไซครับ โอ้ปลากดครับพี่น้องเฮา ปลากดครับ โอ้ ปลากดใสงามครับผม ใสงามเลยครับผม ครับ โอเคครับเดี๋ยวอยากเก็บปลานะครับผมพี่น้องครับ พอแล้วครับขั้นที่มันหลุดนะครับ ขั้นที่มันถอนขั้นเบ็ดนะครับมาเจออยู่ อีกมุมหนึ่งของคลองน้ำนะครับ เป็นปลาช่อนนะครับ ไซส์ใหญ่เลยครับนี่ เบิ่งครับผม ไซส์ใหญ่เลยครับ โอ้โหครับผมเดี๋ยว อยากเอาปลาขึ้น นะครับผมอยากมัน เห็นขาดโอ้เฉพาะมันถอนเนาะพี่น้อง ใส่ใหญ่เลยครับผม โอ้ นี่ครับผม ใสเป่งๆเลยครับ โอ้โห สุดยอดครับผม นี่ว่าสิบได้ครับ นำหาพอดีมันมา เกี่ยวกับหญ้านะครับอยู่คนละฝั่งเลยครับผม โอ้ อาจจะไม่ได้ครับผมโชคดีโชคมานครับผม เอาไซส์ใหญ่ครับผม โอเคครับ ครับผม พยายามเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวมาสรุปงานกันนะครับตอนเช้า รอบเช้านะครับผม จะ พอได้ต้มนะครับ ครับผม ใส่ก็โอเค นะครับผม ปลาช่อน ปลาดุกได้ครบเลยครับผม นะครับ นี่นะครับผมได้อยู่วังโลนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณสำหรับนะครับ พี่น้องที่มาติดตามรับชมนะครับทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับ มื้อนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับผม ว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาอยากหากินในรูปแบบใด นะครับในรูปแบบ ใส่เบ็ดหรือจิ้งหลิวนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ โชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ